มาต่อกันที่เรื่องราวของคู่จิ้นสายยูริคู่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับพี่หลิงหลิงกับทางด้านของน้องออมกรณ์นภัสนี่เองนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะ ที่มาแรงเอามากๆนะคะ จนทำ FC แฟนคลับเนี่ยต่างจับตามองกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมคะล่าสุดเลยนะคะ ทางด้านของหัวเรือใหญ่ค่ะ อย่างทางด้านของแม่ก้อยนฤมลนะคะ ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วค่ะคุณผู้ชมกับทางด้านรายการเมาส์กับคิมนะคะ ทางช่อง YouTube นั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้เองนะคะ คุณผู้ชมคะทางด้านของแม่ก้อยเองเนี่ยก็ถึงกับเอ่ยปากเลยแหละค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าแฟนคลับหลิงออมเนี่ยนิสัยเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งน้องออมเองค่ะ ก็มักจะเรียกแม่ก้อยนะคะ ว่าแม่แม่แม่เวลาแม่เนี่ยเดินมานั่นเอง พองานนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของแม่ก้อยนะคะ เดินไปหา FC แฟนคลับ ทางด้านของ FC แฟนคลับเองเนี่ยก็ได้มีการทักทายแม่ก้อยเลยค่ะ โอ้โห งานนี้เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม โดยทางด้านของแม่ก้อยเองนะคะ เวลาเจอ FC แฟนคลับของหลิงออมเนี่ยก็มักจะทักทายค่ะ ด้วยความเป็นกันเองนะคะ ทางด้านของ FC แฟนคลับเองเนี่ยก็มักจะทักทายแม่ก้อยแบบเป็นกันเองเช่นกันแหละค่ะคุณผู้ชมคะจนเกิดเป็นโมเมนต์ดังกล่าวนะคะที่ทางด้านของแม่ก้อยเอง ถึงกับออกมาบอกเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม บอกว่า FC ของหลิงออมเนี่ยนิสัยเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งงานนี้เองทางด้านของ FC แฟนคลับเองค่ะ ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียว บางก็บอกว่าหัวเรือใหญ่ด้อมม่วงเท่ากับแม่ก้อย รักแม่ก้อยนะคะจนแม่น่ารักมากๆเลยอะเหนื่อยไหมแม่ของแท้เปล่า แม่ของทุกคน หัวหน้าเรือเป็นแบบไหนลูกก็เป็นแบบนั้นแหละแม่ก้อย และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนก็ถึงขั้นบอกเลยค่ะว่าหัวหน้าเรือเป็นยังไงโอ้โห ลูกเรือเนี่ยก็เป็นแบบนั้นนะคะ บางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าแม่ก้อยเนี่ยน่ารักมากจริง ๆ เป็นแม่ของทุกคนเลยก็ว่าได้แหละค่ะคุณผู้ชมคะแหมแม่ก้อยน่ารักสักขนาดนี้นะคะ FC แฟนคลับของหลิงออมเนี่ยก็ต่างรักแม่ก้อยกันมากมายเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะงานนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่ารักกันทั้งด้อมเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลิงออมเองทางด้านของแม่ก้อยเองนะคะ ที่เป็นหัวเรือใหญ่ หรือแม้กระทั่ง FC แฟนคลับชาวด้อมของหลิงออมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ที่ก็มักจะคอย support หลิงออมอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแหมไม่ว่าทางด้านของหลิงออมเนี่ยนะคะ จะไปทางไหนก็มี FC แฟนคลับค่ะมาคอยต้อนรับ คอยให้กำลังใจกันตลอดเลยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะของทางด้านหลิงออมนั่นเอง ที่วันนี้เนี่ยแม่ก้อยนะคะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยอีกหนึ่งมุม ที่ให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้ดูได้ชมกันนั่นเองละค่ะ